โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลมา เพื่อสิมาฮอด เกือบแม่นแมบขี้ตม เอ้า เฮ็ดหยังบาดนี้ เอ้า เฮามาหยังบาดนี้ พี่น้องเอ้ย เฮามาเฮือนเจ๊อิน เฮามาเบิ่งความคืบหน้าของนางก่อน พอดีสิไปธุระข้างหน้าหั้นนะ ก็เลยเป็นทางผ่านพอดี ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง บ่ ยาย จะเปิดน้ำใส่เดิ่นเฮ็ดหยังเกาะ
เทวดาเขาแต่งลงมาเมื่อคืนนี่
เทวดาแต่ง <laughs> สิฮุบไปไสนี่ เอาเฮ้ย ลูกไผนี่ บ่ เจ้าเป็นลูกไผ ฮะ บ่ คือหน้าฮัก ฮะ ลูกวี <laughs> ลูกวี หน้าฮักแท้ๆ โต อ้วนอุ้ยหลุย ป๊าดโตเนาะ ฝนตกมาผัดเป็นแนวนี้ อันนี้นะ คือจั่งว่ามันสูงอยู่
สบายดีพี่น้อง
ป๊าดโต น้องอำมาประจำอยู่ในนี่ติ
โอ้ย มาช่วยเพิ่น เพิ่นได้เฮือนใหม่ เฮือนงาม สบายดีแม่สาวอิน คนงาม
สวัสดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแด่
เบิ่งหยัง
เกือบได้ยัง
เบิ่งเฮือน
ให้เบิ่งเฮือนบ่ ให้เบิ่งเฮือบ่
เบิ่งเฮือนใหม่
เบิ่งเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย
ป๊าดโต มันสูงปานนี้ มันคือเปียกแนวนี้วะ เอ้า อัดละตินี่นะ เอาได้สิได้ผัวซะ บ่ บอกว่าเปิดไว้ ถ้าเอาผัวซะก่อนจั่งปิด แม่น ผู้ชายเข้าไปก็จับดึงแขนมันไว้โลด <laughs> ใกล้แล้วมันสิเฮ็ดเดี๋ยวนั้น ย่านแต่มันบีบคอคนตายหั่นติ
อยู่เลย บ่ต้องไป
<laughs>
เขาสิย่านมันว่าอินอยู่แล้ว
จกน่ะออกก่อนนาง จกหมอนน่ะออกให้มันเสียต่างหาก เออ เอาอีก
น้องอำลุย เออ
ตะกี้ว่าสิอันนั้นสามห้อง
ตะกี้ว่าสิเฮ็ดสามห้อง ก็พอดีกระเทิน
แม่นหั่นแหละเนาะ
สูตรเขามันกุ้งแล้วหมอนสักครั้งนั่น
สิเฮ็ดแนวใดเป็นเนาะ สามห้อง พอดีเฮาสิไปทางหน้า ไปธุระก็เลยแวะมาเบิ่งพอดี เออ อัดแล้วก็ดีเนาะ ปลอดภัยแน่ นมไผ หึ นมหมาน้อย ในไสหมาน้อยนะ
นั่นแหละ
ฮะ ไผอันนั้นน่ะ ยังเวียนมาหากันอยู่พี่น้อง
มาน้อย
มันน่าฮัก กำลังหัดเว้า กำลังเว้าเป็นเด้นี่ ป้า แต่ว่าเทพื้นเฮือน ในส่วนตรงนี้นางไปเอาเงินมาแต่ไสเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิถามนางก่อนเว้ย เทพื้นเฮือน
แล้วย่อมันออกก่อน
หามออก หามออก หามอีก กูบ่หามเลย เจ็บแอว
ย่
อบ่ขึ้น คนกับคนนั้นย่างโซ่โซ่อยู่
เอ้า จักมันเมาแต่ว่า
นี่ปิดคักแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้นะ เออ ครัวนางฮุบออกมาพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ย่างมาลืมเบิ่ง
เฮือนครัวเพิ่น เออ ตั้งไว้นี่ก่อน เอารถออกจั่งไปเข้าแจนั่นบาดนี้
เอ้า ตั้งไว้คือเก่า
เออ
ห่วย ไผสิบ่อยากฆ่าหมู่ผู้คนนี่เด้ เจ้าอยากตายเด้
เออ
ห่วย ไผสิบ่แล้วจักคน
อย่าเถียงกันนะเฮ้ย มีผู้กรรมการได๋
ไวๆ การมันก็ไวอยู่ ชักปืนมันได้
แล้วเรามีแต่ผู้แข็งแรง
มีแต่วัยรุ่นแม่นบ่
มีแต่วัยรุ่น
โอ้ย อุกนำหมดนี่ โพดอันนี้
ไปใช่แหละ ไปทางใด
เดี๋ยวสิถ้าถามจากปากนาง นางได้เงินมาแต่ไสมาเทพื้น
อินเอ้ย
อย่าบอกเด้อว่า
อิน
เงินเหลือจากงานนะ คือสิใช้อันเป็นคักแท้วะ จักหมอไปทางใดแหละ หากันบ่เห็นบาดนี้ หากันบ่เห็น
สงสัยนางไปธุระ
กะแม่นซั่นน่ะได้สูบน้ำเด้นี่เนาะ อันนี้มันมีน้ำฝนลงมา มันตกลงมาใส่หนองพี่น้อง ก็เลยเหมาะเจาะกันเลย
นางไปทางใด
จักนางไปไส หาบ่เห็นเลยพี่น้องบาดนี้
พี่น้องเอ้ย เฮือนนางน่ะ นางสิได้เฮือนงามแหละ ตะกี้ว่าสินอนในนี้
มันสิเทสามห้องหั่น
สิเทสามห้อง สินอนนี้ มันบ่แห้ง เพิ่นเลยว่า โอ้ย สิไปนอนนาดอกว่าซั่น เทโลดให้มันแล้ว เพราะว่าย่านเขาเจ้ายากว่าซั่น
คันมันแดดยังไคแน่เนาะ เผื่อมื้อแลงมันก็สิแห้งนะ แห้งหากยังอยู่บ่ได้ดอก
แม่น
มื้อนี้
โอ้ย
ยังบ่ได้ใส่ฮอดเกิบได้นางไปนะ โอ้
ลุงอยากเว้านำลาว
นางลุยขนาด เอาซั่น พี้ยืนอยู่พี้ เป็นจั่งใด
เลยพายืมไปตั้งให้พี่น้องแล้ว บ่มีพี่น้องเอ้ย
สิเอามาปกหยังนะ
เอาปกเครื่องแล้ว
อ๋อ
เขาเจ้าว่าไปตั้งอยู่นาว่ะ
โอ้ เทพื้นเฮือนแล้ว แล้วก็สิหนีบ่
บ่ได้หนีแล้ว
<laughs> ว่าเด้อ ว่าฮุบเครื่องของมาแล้วสิหนี
เขาก็สิเทอันหมดมันแล้วนะว่ะ
เออ
เทหลายเทื่อว่ะ
คือได้เงินเท
ฮะ
คือได้เงินเท
บ่มีนะ คือดาวเขาเจ้านี่แหละสิ
ดาวบ่นี่นะ
เออ ดาวเอา
เออ เซ็นพี่น้อง เซ็น ดีแล้ว ดี ดี ดี
พี่น้องให้ดาวก็ดาวแล้ว บ่มีเงิน
เออ ดีแล้ว ดีที่ดาวได้นะ แล้วจั่งหารับจ้างใส่เนาะ
จะยามใดแหละ เออ
ดาวอะไรไปได้นะ
โอ้ย ปูนก็หกเจ็ดสอบเลยเด้
เจ็ดสอบ
ห้าแปด ถึงสาม ถึงอันน่ะบ่ ถึงติดบ่
ทั้งติดเนี่ย
สอบละร้อย
อยากละร้อย แบบกับว่า ยันปูนเข็มมาดาวเอาก่อนบ่ะ
ดินทรายยังว่ามาแต่เฮือนบ่หา
มาแต่เฮือนเพิ่นนั่นแหละเนี่ย เพิ่นให้พวกเป้าไต่ว่าน
ให้ลงเอาอยู่พุ้น จนพอว่ะ
มื้อแลงสิพากันไปนอนไสซะ อันนั้นสิฮุบใส่รถไถไปเลยบ่
นอนแล้วมื้อแลงก็สินั่งเฝ้าอันนี้เครื่องแล้ว
เออ
ถึงมื้อเช้าพุ้นแหละ
กะนี้ผัดย่านเขาลัก
นี่นะเขาลักเอาตัว
<laughs>
เรื่องบ่ได้แห้งกัน ย่านอยู่นี่แล้วมันขึ้นนะ
มันสิแห้งอยู่ดอกทางนั้นนะ ตัวที่เทก่อนนั่นเด้ แห้งอยู่ดอก
บ่ได้ยามที่นี่ นี่ไผอยากลักก็ลักไปโลด นี่ย่านอันนี้ละบ่ยาม
อันนี้มื้อแลงฝนตกก็สิยังหักยังกบแค่นี้แหละ บ่นอนดอก ก็มันสิได้กินแล้วนะ
ตามเขาเฮือนแม่นบ่
เออ ยามเขา
ตามเขาของ
คือเฮาบ่เช้า
บนบนออกไหมวะ
ไปหายามมันยืมไปตั้งก็บ่ได้
เออ ก็ดีใจนำนางหั้นแหละที่ได้ปิดตรงนั้นนะ เหลือแต่หน้าต่างหั้นแหละ
น้องเอ้ย มันได้เครื่องก็ได้
เออ เครื่องคือจั่งว่าบ่ได้หลาย บางคนออกมาคือหลายแท้บ่
จั่งว่าเด้อ จักมาทางใดเด้
เอาเตียงน่ะไปไว้ในไสซะ
เตียงพู้นมันลงแล้วพู้น
ฮะ
เกือบทับเอวกันมื้อเช้าเลย หลานกระโดดออกมาแฮง เฮ้ย
ไปไว้อยู่เล้าพู้นบ่
เออ ไปอิงมาทางเล้าหามจนว่าหนักมาหนัก
<laughs>
จนว่าไม้กะตีขนองประคองเจ็บ เติมอีก
ดีแล้ว ได้เทแน่ มันก็ดีไปนำ
หายืมมันไปตั้งพี่น้องก็ว่าอยู่นา ว่าไปเฮือนน่ะก็ว่าบ่มี ก็มีก็สิให้อยู่ ก็ว่าบ่มีไผตั้งเขา <coughs> ย่านแต่ฝนนี่แหละสิโยนลงมาก่อน
สิตกอยู่บ่ฝนนี่
ตก
มักตกแต่ยามกลางคืน
มันแน่นอนแหละ อันช่วงบ่ายกับยามแลงน่ะ
ก็เลยแวะมาเบิ่งนางพี่น้อง
ของยามมันแล้วมันก็ตกอยู่แล้ว เฮาหามบ่ได้ดอก
แม่นๆ ถ้าแต่บ่ได้สูบน้ำเนาะ
ก็เดี๋ยวเทวดาแต่งลงมาคืนนี้
<laughs>
น้องอ้ำบอก โอ้ย พญาอินทร์พญาพรหมแต่งฝนลงมา มันอยากสูบน้ำว่ะ
แม่นสั่นแล้วพอแฮงแล้วเพิ่น
พอแฮงเลย
เฮ็ดเฮือนพระอินทร์กับพระอินทร์คิดเห็น
<laughs>
คือคิดเห็นแล้วเว้ย อันเลยตกมาให้เมื่อคืนนี่ ยังเบิ่ม ก็เมื่อยตั้งบ่ได้เบิ่ง ก็จะไปส่งเนาะ
หิวน้ำเด้อ
หิวน้ำกันเด้อ
หิวน้ำ อันเอาในหนองบกควาย
เออ
บ่อนน้ำเธอ เหมือนเธอหิวน้ำพี่น้อง มันไม่ยากเลยนะ ปูน มันง่ายมาก เต็มคุเสย จะแม่นล้อเลิศค่ะ โอ้ เต็มคุ ไม่ได้ซ้อนะนางวะ <laughs> คักขนาด โอ้ย โซลาร์เซลล์เพิ่น
โซลาร์เซลล์กับปิดเฮาบ่เป็นนางก็ได้
ดังไฟสิแกงบักหุ่งบ่นี่นะ บ่
แกงบักหุ่งให้พี่น้องกินนี่แหละ บ่มีเงินซื้อ
<laughs> แกงบักหุ่งให้พี่น้องกิน
พี่น้องว่ากินหยังกินไป
เออ แกงบักหุ่งแล้วเนาะ
บ่กินได้ค่ะ สิให้ไปซื้อ เพิ่นบ่มีเงิน
บ่มีเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อให้พี่น้องกิน แต่พี่น้องก็กินเห็นว่าถูกแล้ว ยังกินไป คนกันเองว่ะ
แม่น
เขาเจ้าก็ไม่สิแก่หากินดอก
แม่นบ่ บ่แม่นเขาเจ้าบ่เว้าบ่จัก
แม่น กินนั่นได้กิน กับพี่น้องกันว่า
บัวไลบ่ได้ขึ้นมาบ่
บ่ เพิ่นขึ้นมา เพิ่นบ่สบาย
เป็นหยังนะ
กระเพาะ ไปแล้วบ่
โอเคพี่น้องจ๋า เฮาก็สิไปธุระเฮาต่อแล้วเนาะ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ ขอบใจหลายๆ เบิดทุกคนที่ติดตามเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ย มาเฮ็ดหยังหัวนี่ฮะ กอบเดียว
หิวน้ำ
มานี่ก็ยืนโชว์แอวชินะ
เบิ้ล เบิ้ล มันสิเหยียบจกนะ มาลูกมา
สิเอาเงินให้พะย่างไปพุ้นแหละ
มันบ่จัก
เอานี่เงินนี่ ไปซื้อปลาทูกินเด้อ เอาตัวมันถืกสุด
ขอบใจหลายพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อกิน ไปแล้วเด้อบัดนี้นะ ไปแล้วเด้อเบิดสุคน ยังสิไปอันเวียกอยู่ ขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตาม เออ ไปคนเดียว